แม่มันยังไม่กินกับอะไรบ้าง
ทอดปลาทูอิตาเวลบักหนาโง่ ตำบักถั่ว
นี่ไงอันนี้อะไร
อันนี้แก้วเขียดอีโม่
ฮะ
แก้วเขียดอีโม่
เอา แบบอันนี้แซ่บป่ะ
เอาบักถั่วมากินกับตำบักถั่ว <laughs> กับแกง ปลาทูตัวละ6 เทื่อเขาพอซื้อกินเนาะ ตัวใหญ่ แจ่วเขียดอีโม่มาคือแดงเป็นตาเผ็ดแท้ ตำเอาเลย